สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
แมนซิตี้จัดหนักตลาดหน้าหนาวหลังเปิดตัววิกเตอร์เฮสเป็นแข้งใหม่รายที่ สอง ต่อจากอับดูโกดีคูชานอฟแถมยังจะได้โอมามามูสอีกคนด้วยแมนซิตี้ประกาศยืนยันคว้าตัววิกตอร์เฮสเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวบราซิเลียนมาจากสโมสรพันเมรัสในลีกซัมบ้าอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ปราการหลังวัย สิบเก้า ปีเซ็นสัญญากับแมนซิตี้เป็นเวลา สี่ ปีครึ่ง หรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวอยู่ที่ราว สามสิบห้า ล้านยูโร และได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง โดยทางวิกตอร์เฮสได้เผยหลังเซ็นสัญญาเอาไว้ว่า ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ทุกคนคงได้เห็นความสำเร็จอันน่าทึ่งในช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมา ผมต้องการสร้างผลงานต่อไปในขณะที่เราแสวงหาถ้วยรางวัลเพิ่มเติม วิกตอร์เฮสปราการหลังวัย สิบเก้า ปีกล่าวสำหรับเฮสเป็นนักเตะรายที่ สอง ที่แมนซิตี้คว้ามาเข้าถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอย่างเป็นทางการในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวต่อจากอับดุลโกดีคูชานอฟเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติอุซเบกิสถานที่ย้ายมาจากลองด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร ส่วนโอมามามูสกองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกำลังจะเป็นแข้งใหม่รายที่ สาม ของเรือใบสีฟ้า หลังจากเดินทางมาตรวจร่างกายแล้ว นอกจากนั้นยังคาดว่าจะดึงมาเสริมทัพอีกอย่างน้อยหนึ่งรายด้วย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาสองทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปเดินหน้าจีบแจ็คกิลิตเสริมทัพหลังไม่มีที่ยืนกับแมนซิตี้แจ็คกิลิตแนวรุกค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ของเรือใบสีฟ้ามีแววได้ไปค้าแข้งต่างแดนหลังสองทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปต้องการดึงตัวไปร่วมทัพแจ็คกิลิตซึ่งย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง กลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักในช่วงหลัง เนื่องจากกัวเดียล่าเลือกใช้งานซาวินโยมากกว่าทำให้เจ้าตัวต้องพยายามหาทีมใหม่ ล่าสุดสื่ออย่างซันสปอร์ตรายงานว่าแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลและท็อตแนมฮอตสเปอร์แสดงความสนใจคว้าตัวแจ็คกิลิตไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามแมนซิตี้อาจจะไม่เลือกขายผู้เล่นให้กับทีมในอังกฤษ โดยมีอินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่จากอิตาลีและบรูเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมันกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของแจ็คกิลิต มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาพรีวิวฟุตบอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างเปแอสเชพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยจะทำการแข่งขันกันในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลาตีสาม ณ สนามพาร์คเดฟแฟรงค์นี่นับเป็นคู่เอกประจำศึก ยู ซี แอล แมตช์ที่ หก ก็ว่าได้ เมื่อแมนซิตี้ยังไม่การันตีเข้ารอบกระทั่งเพลย์ออฟ ต้องออกไปเยือนเปแอสเชซึ่งอยู่อันดับโซนตกรอบณตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเปแอสเช เปแอสเชของลุยเอนริเก้ต้องลุ้นความฟิตทั้งสองแนวรับคนสำคัญอย่างมากินยอสและอันราฟฮาคิมีต่างบาดเจ็บวืดลงบูตลอดช่วงเดือนมกราคม แต่สำหรับอุสมานเดมเบเล่น่าหายป่วยกลับมา ส่วนคาวิชาคาวาสเคเลียตัวรุกทีมชาติจอร์เจียสมาชิกใหม่ค่าตัวแพงจากนาโปลียังคงเล่นรอบนี้ไม่ได้กระนั้นยังมีบราเล่บราโกล่ากำลังฮอตพร้อมลุยทางซ้ายเหลือหน้าเป้าเลือกระหว่างเดซิเร่ดูเอหรือกอนซาโลรามอสมากันต่อที่ความพร้อมฝั่งทีมผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ แมนซิตี้ของเป๊ปกูเดล่าหมดสิทธิ์ใช้งานนาธานอาเก้ที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย และไม่น่าเสี่ยงกับจอห์นสโตน ขณะที่อีกสองเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ทั้งอับดูโกดีคูชานอฟและวิกตอร์เฮสยังลงเล่นรอบนี้ไม่ได้ กรณีเดียวกันกับโอมามามูสดาวยิงจากทีมชาติอียิปต์จากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต นอกนั้นขาดเพียงโรดี้ยอดมิดฟิลด์บัลลงดอร์ที่เปิดเทอมแล้วก่อนเพื่อน การจัดทัพคงปรับเปลี่ยนเล็กน้อยจากชุดที่บุกยามอิปสวิชครึ่งโหลมากันต่อที่การคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างแปแอสเชที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้ใช้งานจานลูจิ ดอนนารุมา แนวรับใช้งานฮัสราฟ ฮาคิมี วิลเลียน ปาโช ลูคัส แอนนองเดส และนูโน เมนเดส สามประสานแดนกลางใช้งานวาเรน ซาอีเอเมรี วิตินยา และฟาเบียน ลุยส์ สามประสานในแนวรุกใช้งานอุสมาน เดมเบเล่ เดซิเร ดูเอ และบรัดเล่ บาโกลามากันต่อที่การคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามฝั่งทีมผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูในเกมนี้ใช้งานเอเดอร์สัน ได้รับใช้งานลิโก้ ลุยส์ มานูเอล อาคันจี รูเบน ดีอาร์ต และยอชโก กวาดิโอ สามประสานแดนกลางใช้งานเบเรโด ซิวา มาโต เควาซิต และเควิน เดบรอย สามประสานในแนวรุกเกมนี้ใช้งานฟิลโฟเดน เออร์ลิง ฮาแลนด์ และซาวินโย มากันต่อที่ความน่าจะเป็นของเกม นอกจากเดิมพันโอกาสเข้ารอบ คู่นี้ยังน่าสนใจกับศึกดวลกึนระหว่างเอริเก้และเป๊ป กัวดิโอลา อดีตโค้ชลูกหม้อบาร์เซโลนายุครุ่งเรือง เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมช่วงชิงจังหวะดวลกันสนุก แต่อย่างไรเสียคุณภาพแนวรุกเรือใบยังเหนือกว่าน่าลุ้นบุกเฮ มากันต่อที่การคาดการณ์ผลการแข่งขัน คาดว่าแปแอสเชจะแพ้ให้กับแมนซิตี้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ